สวัสดีครับ
สวัสดีครับผ
อ่าโดนัทครับผู้ฝึกสอนฝ่ายขาย
ม
Toyota Khonkaen ครับผม
อ้นต้นครับผมโปรมาสเตอร์อ้นต้นครับผ
โอ้
ม
เอ๊ะอะไรคือโปรมาสเตอร์ครับ
โปรมาสเตอร์นะครับน้องดูครับโปรมาสเตอร์นี่ก็คือผู้เชี่ยวชาญนะ
อ่า ครับ โอ้โห
ผู้รู้นะ master คือของแท้
ของแท้
ที่นี้ครับผมโปรมาสเตอร์อ้นต้นครับของแท้เลยนะครับรู้ทุกอย่างครับเงื่อนไขโปรโมชั่น
ครับ โอ้สุดยอด ครับ
รุ่นรุ่นไหนอะไรยังไงของแถมอะไรรู้หมด
โอ้โห
อืม
ถ้างั้นถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตอบปั๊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 บ
เอ้โหสุดยอดจริงๆอ่า
บอกได้เลยตอนนี้เราอยู่กันที่โตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่อ่า
ครับ อ่าหาง่ายๆนะครับ
หาง่ายตรงไหนครับน้องโด
ติดถนนมิตรภาพใกล้บขสสาม
อืม เออ
search Google Map ง่ายนิดเดียวโอ้โห
นิดเดียวอ่าเจอเลยว่าอยู่ตรงไหนมาปั๊บเดียวเจอเลยอ่า
ถูกต้องใช่ครับ วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้นะครับน้องโดนัทครับ
ครับ
พี่อ้นนะครับจะมาเล่าเรื่องครับ
อ้าว โอ้
เล่าเรื่องรถเงินล้านนะครับ
โอ้โหน่าสนใจโอ้โห
รถทำเงินครับ รถที่ได้รับการนิยมมากเป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไง
โอ้
ติดตามกัน
ไปอยากชมแล้ว
นี่เลย Toyota Hilux Revo รุ่น Standard ครับ
อืม
มาพร้อมกระจังหน้านะครับสีดำด้านตัดกับสีขาว เท่สปอร์ตดูดุดันมาพร้อมกับไฟหน้า
แบบไฮโดรเจนให้แสงสว่างเวลากลางคืนที่ชัดเจน
อ่าเดี๋ยวเราไปดูขุมพลังกันต่อเลยครับ
โอ้ มาครับมาดูเครื่องยนต์เครื่องยนต์ดีเซลขนาด
อืม
สองพันสี่ร้อย ซีซี
หุย
บวกกับเทอร์โบแปรผัน
เฮ้ย
แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า
เหลือเหลือ
ระบบส่งกำลังเกียร์ธรรมดา หก สปีด
อ่า
หรือต้องการเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเราก็มี
เลือกได้ตามใจชอบเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันไป มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับผมไฟท้ายนะครับออกแบบดูโฉบเฉี่ยวและสวยงามครับไฟเบรกนะครับดวงที่สามนะครับ แอล อี ดี เพิ่มความปลอดภัยและมั่นใจในการขับขี่ครับผม
โอ้ไฮไลท์ของเราครับพี่อ้น
เออ
Revo Standard รุ่นนี้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมโครงเหล็กที่ได้รับมาตรฐาน
ครับผม เอา
ตามกรมการขนส่งทางบกด้วยครับ
อืม
และความสูงลูกค้าสามารถเลือก
ได้ไม่เกินสองเมตรสิบเซนติเมตรครับผมโอ
โอ้โหสุดยอด้เลยยังไม่พอแค่นั้นครับ
อ่า
ในส่วนของล้อที่มากับตัวรถนะครับขนาด สิบห้า นิ้ว
อ่า
ลูกค้าสามารถเลือกเสริมช่วงล่างได้สองแบบครับแบบที่หนึ่ง
ไม่เกินสามตันโอ้โห
อ่าแบบที่สอง
ไม่เกินห้าตัน
โอ้โห
โอ้โห
มาที่นี่
ครบจบที่เดียวที่ Toyota Khonkaen โอ้โห เดี๋ยวยังไม่พอเดี๋ยวเราไปดูภายในกันอีกครับผมโอ้ไปกัน
ไป มาดูต่อในส่วนของด้านในรถครับ อันดับแรกดีไซน์เบาะเป็นเบาะหนังนะครับโอบกระชับนั่งแล้วรู้สึกสบาย คอนโซลด้านหน้าดีไซน์เป็นสีดำนะครับ มีถุงลมนิรภัย สาม จุด ตำแหน่งที่ หนึ่ง ก็คือผู้โดยสาร ตำแหน่งที่ สอง ตรงพวงมาลัย ตำแหน่งที่ สาม ตรงหัวเข่า มีหน้าจอเครื่องเสียงนะครับ ขนาด แปด นิ้วระบบสัมผัส รองรับมีเดีย Apple CarPlay ได้ด้วยครับ ตำแหน่งเกียร์นะครับ ดีไซน์ออกมาให้กระชับ เบรกมือ ยกง่าย เข้าง่าย พวงมาลัยจับกระชับ ควบคุมได้อย่างมั่นใจด้วยระบบไฮดรอลิก ด้านบนนะครับ มีกล่องไว้เก็บอุปกรณ์ อย่างเช่นแว่น พร้อมระบบไฟส่องสว่างหน้ารถแบบ แอล อี ดี เยี่ยม ช่วงสุดท้ายครับ แต่ไม่ท้ายสุดครับพี่อ้น
ไม่ท้ายสุดยังไงครับผม
รถ Toyota Hilux Revo รุ่น standard รุ่นนี้
อ่า
เหมาะกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนครับ
กลุ่มลูกค้าเจ้าของธุรกิจได้นะ
ครับผม
พ่อค้าแม่ขายเกษตรกรเกษตรกรรม
โอเค แล้วช่องทางการติดต่อล่ะครับ
อ่า ช่องทางการติดต่อนะครับผมเบอร์สั้นๆเลยครับผมหนึ่งสี่หกหกหรือศูนย์สี่สาม ศูนย์ศูนย์แปด แปดแปดแปดโอ
โอ้หรืออีกหนึ่ง้ช่องทางนะครับ
ครับผม
Facebook และ ไลน์ แอดพิมพ์ว่า Toyota Khonkaen ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยากให้ Toyota Khonkaen ได้ดูแลกดทั้งแชร์กดทั้งไลค์เฮ
เย้
้
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ